ค่ะวันนี้พี่แจ็คเองจะทำแกงอะไรเอ่ยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าผักปังนะคะกินแล้วจะปังปุริเย่ชีวิตที่เคยผ่านการบัดซบมาก่อนชีวิตทำอะไรไม่เคยปังกินแกงผักปังจะดีมากแกงใส่แหนม วันนี้พี่จะทำแกงผักปังทั้งหมด10 กว่ามัดนะคะ วันนี้ต้องทุกคนต้องได้กินแหนมได้กินแกงผักปังที่อร่อยที่สุดในโลกนี้เลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูพี่แจ๊คแกงผักปังเป็นยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกไม่ต้องพูดอะไรมากหั่นตะไคร้ก่อน เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงนะจะได้ไม่ต้องมีใครมาถามว่าใส่อะไรบ้างครับพี่แจ๊คไม่มีเวลาบอก อย่าพิถีพิถันเทคนิคในการทำอาหาร หอมแดงนิดหน่อยสัก 3-4 หัวใส่มากระเทียมนิดหน่อย นี่นะคะ กระเทียมมีอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเราใส่แหนม10 กว่าก้อน20 ก้อนใส่ให้แม่งให้หมดเลย ให้ตุ๊ดเด็กตำนะคะอย่าเราอย่าตำเองอันนี้คือแหนมทั้งหมดที่เราจะใส่ แล้วที่น้ำพริกเมื่อกี้เราอย่าลืมใส่เกลือสักหนึ่งช้อน สักช้อนหนึ่งอ่ะสักนิดนึงอ่ะ ตำนี่คือแหนมที่เราจะแกงแหนมกินสดได้เลย ก้อนละ15 บาทฉันขายอยู่ น้องกระเทยเนี่ยมาลากเนี่ย คนไหนเป็นกระเทยเป็นเพศชายเพศหญิงเราต้องเรียกให้มันแบ่งอะไรเลยนะแบ่งแยกชัดเจนเลยกระเทยกระเทย เนาะ มันจะไม่ไปปนเขาเนาะ
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่มะเขือเทศลืมไปต้องตามพริกก่อน ก็แค่เนี้ยเครื่องปรุงอ่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรสไปปรุงตรงนู้น ไปเอาพริกมาอีกป่ะ พริกไม่พอ
<laughs> ของพี่
พริกสดอยู่ไหนเมื่อกี้
พี่กี้ข้างในครัวค่ะ
เอาไปอีกเอามาอีกประมาณเป็นกำเลย
น่าจะหมดเลยเมื่อกี้นะ
ไม่พอหรอกประมาณนิดนึง
เอามาหมดเลยเฟซล้างมาเลย
มึงไม่ต้องพูดเยอะมึงมาตำดีกว่า มึงเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมากกว่าพี่ นะเดี๋ยวเราไปตูข้างในนะคะเดี๋ยวให้ผู้ชายตำนะคะผู้ชายผมยาว
ค่ะ
ขั้นเวลาระหว่างที่ เราให้พวกผู้ชายตำน้ำพริกเราเป็นแม่บ้านเราเป็นผู้หญิงอะนะคะเราเป็นผู้หญิงนะคะเราก็มานั่งกินเบาๆก่อนระหว่างที่รอแกง
เดี๋ยวให้พี่เอกมาถ่ายแทนแชมป์แป๊บนึง
เดี๋ยวเราไปดูอาหารตอนนี้ขอกินข้าวแป๊บนึง เพื่อนๆคะได้เวลาเด็กแล้วค่ะมาเร็วๆชุด เรียกอย่างนี้เลยค่ะกูเรียกรำคาญละ
ค่ะ
อ่ะ มานี่ก่อน ไม่ของใครของมันก่อนมึงก็ทัพพีมาสิของใครของมันทัพพีก็เยอะแยะ
โอเค
ชิมก่อน
อันนี้ก็มังพี่แจ็คอยู่นี่ค่ะ
โอ้โหอย่าให้เรียกกระมังเลยเหมือนหมาเลยกู
เยอะเกิน ชามค่ะชาม
ชาม
เราพี่แจ็ค
เอาน้องไอ้แล้วน่ะ ไพวัน เปรี้ยวแหนมึง
ใช่
กูรำคาญมึงมานั่งชิมอยู่เนี่ยมึงแทนที่มึงตักแต่ถ้วยตักอะไรกับมึงอย่างเงี้ยมึงตักเป็นไหมเนี่ย
ช่างเขาปิดให้เราแล้วนะ
เนี่ยมึงตักเป็นไหมตักแล้วก็ไปชิมของใครของมันไม่ใช่มาชิมในกระมังเวลานี้ อ้าวทุกคน บ้านเธอจังหวัดนครพนมมีไหมแกงผักปังอ่ะ เดี๋ยวพี่ตักให้พี่กรณ์ด้วยนะคะ
เอากล่องไหมคะ
เนี่ยได้แล้วค่ะ
นี่
เล็กไปปะคะ
ไม่
น้ำเพื่อนนะ
เขาไม่เคยเย็ดกับพี่นะคะถ้าเคยเย็ดมันจะต้องใหญ่กว่านี้
เขินเวอร์
คนเรานะถ้ามันอยู่ที่เย็ดไม่เย็ดถ้าเคยเย็ดกันอ่ะมันจะต้องมีถ้วยใหญ่กว่านี้ เขาไม่เคยเย็ดกันกับเราเพราะฉะนั้นแล้วเขาได้แค่นี้แหละแต่ถ้าคนเคยเย็ดกันปุ๊บมันจะใหญ่กว่านี้ทันที
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ
โอเค
นักกี้เนาะเข้าใจเนาะ
ค่ะ
มันจะพิเศษกว่าหน่อย
มันจะพิเศษมันจะมีอะไรที่พิเศษนะคนเคยเย็ด
เอานี้ลงมา
อ่ะตะกอนแค่นี้แหละเพราะว่ามากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ากินไปก็แค่นั้นแหละหัวชาวบ้านเขา
เอาเราลงมา วางเลย
เดี๋ยวหลุดมือ เกือบตี 2เลยน้องหลับก่อนน้องไม่เปียก
กูดูออกอีเอกก็อ้วนเนกกี้ก็อ้วนกลแข่งกัน
น้องหลับก่อนและหลับง่ายด้วยอ่ะหนูพลิกไปพลิกมาจะไปดันตัวก็เกรงใจเขาคุยกันดึกๆอีนี่ไม่รู้นะหลับไปแล้ว
อีเอกนอนง่ายมาก
หลับง่ายแล้วโอ้โหเมื่อคืนเต็มคาราเบลเลย
สิ่งที่กูคิดน่ะเป็นจริงทุกอย่าง
หนูพลิกไปพลิกมาไม่หลับเลย
เขาบอกว่า แกงแบบนี้นะคะกินได้ทั้งสยามสแควร์เลยค่ะ อร่อยมาก เพื่อนๆต้องไปถามยายพวกนั้นกัน คนเขากินครั้งแรกนู่นน่ะเดินไปดิ
อ่ะ
เพิ่งเคยกินครั้งแรกแซ่บเวอร์ อร่อยมากๆ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยนะคะ อร่อยแต่ว่ามันมาจากแหนมอะค่ะ
ต้องแหนมที่เป็นน้ำเนาะ
ใช่เนี่ยค่ะ
แหนมยิ่งเป็นน้ำเยอะๆอร่อย
โอเคค่ะ อร่อยค่ะ
เจอกันขอกินข้าวก่อนนะจ๊ะ อร่อยอย่าลืมทำไปทำทานนะ ยิ่งมีดอกยิ่งอร่อยกว่านี้ ผักปังอ่ะ บ๊ายบายค่ะ